สวัสดีครับ วันนี้ทาง Safety Drink ครับก็จะ มานำเสนอตัวเครื่องกรอง แบบชุดกรอง 6,000 ลิตรต่อวันนะครับ เป็นระบบ RO นะครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับชุดถังกรองไฟเบอร์ขนาด 10 นิ้วนะครับ ทีนี้ตัวระบบเนี่ยก็จะออกแบบมาเป็น แบบอัตโนมัตินะครับ โดยเฉพาะระบบการกรอง 3 ถังนะครับ จะมีหัววาล์วอัตโนมัติติดมาด้วยนะครับ ส่วนระบบ ของ RO ครับก็จะ มีชุดตู้ control แบบนี้นะครับ ในการควบคุม การทำงานของเครื่องกรอง RO นะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามา ดูคร่าวๆนะครับของเครื่องกรองว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากน้ำเข้านะครับ จากด้านขวามือนะครับจะเห็นปั๊มตัวนี้ครับปั๊มแนวนอนขนาด 1 แรงนะครับ ก็จะ ควบคุมด้วยตัว pressure control ตัวสีส้มตัวนี้นะครับ ต่อท่อ PVC นะครับ เข้าไปที่ตัวปั๊มแนวนอนตัวนี้นะครับ เข้าผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ สายไฟในการต่อเข้าตัวปั๊มตัวนี้แล้วก็ต่อต่างหากได้เลยนะครับ ต่อแยกเบรกเกอร์ต่างหากนะครับ หลังจากที่เรา ผ่านน้ำเข้าตัวปั๊มตัวนี้แล้วนะครับ ระบบก็จะดูดน้ำครับตามท่อขึ้นมานะครับ ก็จะมาเข้าตัวของไฟเบอร์ 10 นิ้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการใส่สารกรองครับ ก็คือถอดหัววาล์วออกนะครับ แล้วก็เราใส่สารกรองเข้าไปให้เต็มถังนะครับ หลังจากนั้นพอใส่สารกรองเสร็จปุ๊บครบทั้ง 3 ถังเนี่ย ให้เราทำการล้างสารกรองนะครับ ก่อนล้างนะครับให้ทำการปิด บอลวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำนะครับ หลุดเข้าไปที่ตัวกระบอกกรองละเอียดนะครับ ให้ปิดไปก่อนแล้วก็เราล้างสารกรองนะครับ ล้างโดยการปรับหัววาล์วโดยใช้ manual ก่อนนะครับก็จะมีน้ำทิ้งออกมาตำแหน่งนี้นะฮะ ล้างให้สะอาดปุ๊บนะครับ เราค่อยถึงมา run ระบบนะครับ ครับหลังจากที่เราล้างถังกรอง ตัว softener ทั้ง 3 ถังเสร็จนะครับ น้ำสะอาดแล้วเราก็มาเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าระบบนะครับ ถังกรองแรกครับที่มีสารข้างในเป็นตัวแมงกานีสแล้วก็แอนทราไซต์นะครับ อันนี้ก็จะช่วยกรองในส่วนของตะกอนแล้วก็ในส่วนของสนิมเหล็กนะครับ ก็สามารถกรองในส่วนของน้ำบาดาลได้นะครับ หลังจากนั้น ระบบก็จะกรอง ต่อโดยถังที่2นะครับ ก็เป็นถังกรองคาร์บอนนะครับ กรองในส่วนของ สิ่งสกปรกนะครับ พวก สีกลิ่นรสนะครับ เหมือนกับว่าเรากรองเพิ่ม คุณภาพน้ำให้มีความใส มากขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไประบบ เรซินนะครับในถังต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากครับ ตัวสารกรองคาร์บอนนะครับ ต่อมาในส่วนของถังกรองเรซินนะครับ ก็จะกรองในส่วนของหินปูนนะครับ ที่มากับน้ำนะครับ โดยเฉพาะน้ำบาดาลนี่ก็จะมีหินปูนอยู่เยอะนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะช่วย กรองเป็นขั้นตอนต่อมาก่อนที่จะเข้าตัว membrane นะครับ เพื่อส่วนหนึ่งก็คือจะเพื่อช่วยลด ไส้กรองไม่ให้ตันง่ายนะครับ ในส่วนของหัว auto ครับก็จะมีในส่วนของอะแดปเตอร์ที่เราต้อง เหมือนกับต่อเข้าไปที่จะเสียบปลั๊กเข้านะครับทีนี้ก็มันจะมีชุดแบบนี้ครับลูกค้าก็ต้องเสียบก่อนนะครับ เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปแล้วก็ไปเสียบที่ปลั๊กของลูกค้าอีกทีนะครับ ต่อมานะครับ หลังจากที่เรากรองถังกรอง softener ทั้ง 3 ถังแล้วนะครับ ทาง ระบบก็จะจ่ายน้ำมาที่ตัว กระบอกกรองสีฟ้าตัวนี้นะครับแล้วก็เอาตัวไส้กรอง PP ครับใส่เข้าไปในกระบอกนี้ครับเป็นกระบอกกรอง PP เป็นไส้กรองหยาบขนาด 5 ไมครอนนะครับ เพื่อเก็บละเอียดอีกทีนึงในการ กรอง ไม่ให้ตะกอนเล็กๆนะครับ เข้าไปสู่ระบบ RO ได้นะครับ หลังจากผ่านการกรองตัวกระบอกกรอง 10 นิ้วปุ๊บนะครับ ก็จะมี ตัวในส่วนของ solenoid valve ควบคุมนะครับ ในการปิดเปิดนะครับ ตัวน้ำนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดแรงดันน้ำไม่พอนะครับ ตัว pressure switch ตัวสีขาวตรงนี้ก็จะสั่งนะครับ ไม่ให้ วาล์วเปิดได้นะครับ ก็คือจะป้องกันในส่วนของตัวปั๊มนะครับ ไม่ให้ มีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำนะครับ แรงดันได้นะครับ solenoid ก็จะเปิดนะครับ น้ำก็จะผ่าน มาตามเส้นท่อตัวนี้นะครับ จนเข้ามาหาปั๊มแนวตั้งนะครับ จะเป็นปั๊มอัด น้ำนะครับ แรงดันสูงขนาด 1.5 แรงนะครับ ตัวนี้ก็จะ จ่ายน้ำ โดยตรงนะครับ วิ่งมาที่ตัวกระบอก Vessel Membrane นะครับ หลังจากนั้นแล้วครับให้เรามาทำการใส่ไส้กรอง RO Membrane นะครับ ทีนี้ลูกค้าต้องถอดตัว coupling ตรงนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยออกนะฮะ แล้วก็ โดยการหมุนตัว union ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ใส่ไส้กรองเอา O-ring ไว้ด้านบนนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปในกระบอกนี้ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ทำการปิดฝานะครับ ไส้กรองตัว 4040 นะครับ ก็คือตัว 4 นิ้วนะครับ ซึ่งจะสามารถผลิตน้ำให้เราได้ประมาณ 6,000 ลิตรต่อวันนะครับ หลังจากที่ปั๊มนะครับอัดน้ำดีนะครับ ก็น้ำดีก็จะส่งออกมาทางท่อตรงนี้นะครับ เพื่อจะจ่ายมาที่ ลูกลอยตัว gate ตัวนี้ก็คือเป็น permeate water ตรงนี้นะครับ เป็นน้ำดี น้ำทิ้งนะครับ น้ำทิ้งก็จะไหลออกมาจากตำแหน่งนี้นะครับ ตัวท่อน้ำทิ้งก็จะวิ่งลงมานะครับ แล้วก็ ลงมาข้างล่างเนี่ยผ่าน อ้อมบนไปที่ตัว High Pressure นะครับ เพื่อเราจะมีวาล์วนะครับในการ บังคับควบคุม อัตราส่วนของน้ำทิ้งนะครับ จะเป็นวาล์วตัวนี้นะครับ น้ำทิ้งก็จะไหลมานะครับ ผ่านตัว High Pressure Control นะครับ High Pressure Switch ตัวนี้แล้วก็ผ่านตัวบอลวาล์วที่เราสามารถสำหรับปรับตอนเครื่องทำงานได้ว่าจะเอาน้ำทิ้งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไหลออกขึ้นมาผ่านตัว gate น้ำทิ้งตัวนี้นะครับ มาที่ concentrate นะครับ แล้วก็เราค่อยนำน้ำทิ้งจ่ายออกไปทิ้งด้านนอกนะครับ ข้างหลังก็จะมีเป็นเกลียวขนาด4หุ่นนะครับ ที่ให้เราต่อออกไปได้นะครับ ส่วนน้ำดีก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีท่อน้ำดีอยู่ข้างนอกที่เราต่อเกลียวขนาด4หุ่นออกไปที่ถังเก็บน้ำดีได้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ ฟังก์ชันพิเศษนะครับที่รุ่นนี้มีให้นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ ตำแหน่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ตำแหน่งของ การล้างไส้กรองนะครับ ทีนี้เราต้องมีปั๊มอีกตัวหนึ่งในการ อัดตัวน้ำยานะครับ ซึ่งเป็น น้ำยากรดแล้วก็น้ำยาด่างนะครับ ซึ่งเนี่ย ปั๊มยิงเข้าไปผ่านตัวนี้แล้วก็ขึ้นไปหาท่อ membrane นะครับ เพื่อให้น้ำยาล้างไส้กรองไม่ให้ เหมือนกับว่าถ้าเกิดใช้ไปสักพักหนึ่งมันอาจจะเริ่มตันเงี้ยครับ แล้วก็ล้างไส้กรองทำความสะอาดเพื่อที่ให้กลับนำมาใช้ใหม่ได้ครับ ส่วนขนาดล้างเนี่ยเราก็ต้องปิดบอลวาล์วสีน้ำเงินเนี่ยตำแหน่งปิดนะครับ ฮะ แล้วก็ค่อยทำการล้างนะครับ ในส่วน อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือว่าตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันของการเติมน้ำยาเคมีนะครับ ในส่วนของเป็น anti scale เขาเรียกว่าจะเป็นปั๊มสำหรับ feed ตัวน้ำยาเข้าไปก่อนหน้าปั๊มนะครับ ตัวน้ำยา anti scale ก็จะมีหน้าที่ ช่วย ทำให้ไส้กรองใช้งานได้นานขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าลดตะกอนการเกิดตะกอนตะกันนะครับของตัว ในระบบน้ำนะครับ เพื่อป้องกันการตันของไส้กรอง membrane นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ ต่อมาเรามาเปิดดูในส่วนของตัวตู้ control นะครับว่าข้างในเราต้องมีการตั้งค่าแล้วก็ต่อสายไฟอะไรไงบ้างนะครับครับ อันนี้ก็คือด้านในตู้ control นะครับ ก็ทีนี้ข้างในนี้ก็จะมีคู่มือให้มาอยู่แล้วครับ1อันนะครับสำหรับดูอ้างอิงในการทำงานนะครับ ก็ ในส่วนแรกนะครับ บนสุดก็จะเป็นตัวเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ 20 แอมป์นะครับ เป็น main breaker สำหรับที่จะเปิดไฟ เข้าไปในเครื่องนะครับ ก็ ต่อมาก็จะเป็นตัว ฟิวส์นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีฟิวส์ให้สมมติว่า ฟิวส์ขาดอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาฟิวส์ตัวใหม่ครับมาใส่แทนได้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัว magnetic switch นะครับ กับตัว overload นะครับ นี้พวกนี้เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันอยู่แล้วครับ ก็เพียงแต่ว่าเป็นตัวระบบป้องกันการไหม้นะครับ หรือว่าการช็อตของตัวปั๊มแนวตั้งนะครับ นี้ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมาลูกค้าถ้าเกิดมัน overload นะครับ ลูกค้าก็มากดตัวปุ่มสีน้ำเงินนี้ก็ได้ครับ เป็นการกดปุ่ม reset นะครับ ตรงนี้ครับสมมติว่ามันถ้าเกิดว่ามัน overload มาตัวนี้มันจะติดเข้าไปนะครับ ให้เรามากดปุ่มให้มันเด้งออกมานะครับ ทีนี้ก็จะสามารถใช้งานต่อได้ ทีนี้อาจจะต้องรอ ให้ มันเหมือนกับว่าให้พักเครื่องสักพักหนึ่งครับให้รอให้สมมติว่าปั๊มมันร้อนเงี้ย ก็ให้อุณหภูมิมันเย็นลงถึงจะกดแล้วค่อยใช้งานต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของรีเลย์นะครับ รีเลย์จะมี3ตัวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของระบบควบคุมสวิตช์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว หน้าจอหน้าตู้ control ไฟระบบไฟระบบการตัดต่ออะไรต่างๆครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปยุ่งเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาขึ้นมาเราก็เปลี่ยนรีเลย์ตัวใหม่ได้มันสามารถดึงได้นะครับรีเลย์ นะครับก็สามารถเป็นซ็อกเก็ตนะครับ เวลามีปัญหาเราก็ดึงมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับก็ เสียบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาในส่วนของ timer นะครับ3ตัวนี้นะครับก็ในส่วนแรกจะตั้งไว้ตัวนี้เป็นตัวแรกเป็น 7S นะครับ ค่านี้ทั้งหมดนี้ทางบริษัทตั้งให้แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ อธิบายการทำงานนะครับก็คือตัวแรกก็จะเป็นการตั้งค่าหน่วงปั๊ม แนวตั้งปั๊มตัวขาเข้านะครับ เพื่อที่จะ ให้มันเกิด pressure นะครับ ตรงในส่วนของปั๊มแนวตั้งนะครับ ก็ส่วนมาก มันจะมีปัญหาเรื่อง low pressure นะครับหรือว่าปั๊มจ่ายได้ไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ timer ตัวนี้ช่วยมัน7วินาทีนะครับให้ปิด solenoid valve ในส่วนของ ฝั่งขาเข้านะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัว solenoid หลังจากไอตัวกระบอกสีน้ำเงินนะครับตัวนั้นนะครับก็คือ จะหน่วงไว้ประมาณ7วินะครับตอนจ่ายเข้ามานะครับ ให้มันเกิด pressure แล้วก็จะได้ทำงานต่อได้นะครับส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว timer ในส่วนของ การ flushing นะครับทุกๆ2นาทีนะครับในตอนแรกนะครับที่ว่า พูดผิด ต่อมาในส่วนของ timer ตัวที่2ก็จะเป็นการ flushing นะครับ ก็จะเป็นการ flushing น้ำนะครับ ที่2นาทีนะครับก่อนที่จะเริ่มทำงานนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีการ flushing ให้ก่อนคือตอนช่วงแรกนะครับน้ำดีก็ยังจะไม่ออกเลยนะครับออกแต่น้ำทิ้งอย่างเดียวนะครับ2นาทีแรกนะครับเพื่อเป็นการล้างไส้กรองด้วยนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เครื่องกรองเริ่ม ทำงานนะครับโดยการหลังจาก2นาทีนี้ไปแล้วนะครับเครื่องกรองเริ่มทำงานนะครับก็จะทุกๆ2ชั่วโมงครับ 2H ตัวนี้ครับก็จะมีการ flushing ให้ครั้งหนึ่งนะครับ ทุก2ชั่วโมงก็ flushing อีกทีหนึ่งนี่คือเป็นการตั้ง timer นะครับ โดยปกติก็ไม่ต้องไปทำอะไรเราตั้งให้เรามาแล้วนะครับ ต่อไปในส่วนของการต่อสายไฟนะครับก็ง่ายนะครับไม่มีอะไรยุ่งยาก ลูกค้าสามารถดูตามตัวรายละเอียดที่อยู่ด้านเหนือเป็นสติกเกอร์นะครับตัวแผง ตัวต่อสายไฟได้เลยนะครับทีนี้ ตัวไฟเข้านะครับ 220 โวลต์ก็จะเป็น LN ก็คือฝั่ง 2 อันนี้นะครับ สองขั้วนี้นะครับ ก็คือต่อสายไฟ 220 โวลต์ ต่อจากหลังเบรกเกอร์นะครับ เข้าไปนะครับ ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ตัว กาวนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะต่อหรือไม่ต่อนะครับ ต่อกาวนะครับ ต่อมาในส่วนของ ฝั่งตัวลูกลอยนะครับ เป็น 3 ตัวนี้นะครับ ในลูกลอยที่เราแถมไปให้ก็จะมีขั้วให้อยู่แล้วนะครับ ในการต่อ ลูกลอยเป็นลูกลอยในส่วนของน้ำดีนะครับสมมติว่าน้ำดีเต็มเนี่ยลูกลอยก็จะตัดนะครับ ก็ไฟก็จะขึ้นโชว์หน้าจอว่า full นะครับ full tank นะครับ ต่อมาในส่วนของอันสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวต่อ ตัวปั๊มเคมีหรือว่าอะไรที่ จะใช้ feed เข้าไปในระบบ อย่างเช่นตัว anti scale เนี่ยครับเราก็สามารถ ต่อปั๊มเข้ามาตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเครื่องหยุดเครื่องดับน้ำเต็มปั๊มเคมีก็หยุดตามนะครับ อันนี้ก็ใช้ ตัว ไฟจากตัวแผงตัวนี้เข้าต่อได้เลยนะครับครับ อันนี้ก็คือ การต่อไฟนะครับเข้าไปในระบบเครื่องนะครับ หลังจากเราต่อไฟเสร็จปุ๊บเราก็มาเปิดเบรกเกอร์ใช้งานนะตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาหมุนทางปุ่มนี้เป็น auto นะครับ หน้าจอก็จะขึ้น power นะครับ หลังจากนี้เรามาดู ตัวหน้าตู้ control นะครับว่า ไฟ ที่อยู่ที่หน้าตู้ control มีความหมายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว pressure gauge นะครับ แล้วก็ตัว เกจวัดน้ำดีน้ำเสียนะครับ ทีนี้อันดับแรกก็จะเป็นตัว ฝั่งขวามือครับ บนสุดก็คือจะเป็น power นะครับ ตัวนี้ไฟก็จะขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเปิดเบรกเกอร์ด้านในเครื่องนะครับ ก็เหมือนกับว่าจะให้รู้ว่ามีไฟเข้าเครื่องแล้วอะไรเงี้ยครับ ต่อมาก็จากฝั่งขวาก็จะเป็น run นะครับ ตัว run ตัวนี้ก็คือเวลาเราทำงานครับ เครื่องจะขึ้นเลยนะครับว่าเครื่องกำลังกรองอยู่นะครับ ก็จะขึ้นไฟสีเขียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว ไฟ overload อันนี้ก็จะไว้เตือนเราเวลาตัว ปั๊มมีปัญหานะครับ ก็จะเป็นตัวปั๊มแนวตั้งนะครับ ปั๊มแนวตั้งตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาสมมติว่า ปั๊มมันอาจจะใช้งานหนักแล้วมีความร้อนสูงเนี่ยครับ กระแสเกินอะไรเงี้ยครับ ก็ตัว overload ข้างในตัวตู้เขาจะตัดให้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว High นะครับ ไฟสีแดงตัวนี้ก็จะบอกว่า ในระบบนะครับเกิดแรงดันสูงขึ้นมา ทีนี้อาจจะหมายความว่าในส่วนของ หลัง ตัวไส้กรอง membrane นะครับ แรงดันนะครับ ก็มีแรงดันที่สูงนะครับ ทีนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไส้กรองตันนะครับทำให้เกิดแรงดันสูงนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ ตัว flushing นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าระบบครับกำลังจะทำงานอยู่ในส่วนของ การล้างไส้กรองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการล้างไส้กรองเนี่ยระบบก็จะขึ้นไฟสีเขียวนี้ให้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัว ไฟสีส้มตัวนี้ก็จะคือหมายความว่าจะเป็น full tank เนี่ยก็จะเป็นน้ำเต็มถังนะครับ สมมติว่าในขณะที่เรากรอง น้ำมันกรองไปเรื่อยๆแล้วน้ำมันเต็มถังจนถึงขนาดลูกลอยที่เราเซตไว้มันขึ้น เต็มถังแล้วเนี่ยครับก็จะขึ้นไฟสีส้มตัวนี้ครับ บอกว่าน้ำเต็มถังแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของ low นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การจับแรงดันน้ำขาเข้าว่ามีความแรงเหมาะสมตามค่าที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาพวกน้ำแรงดันไม่พอ แรงดันไม่ถึงเลยครับตอนจ่ายเข้าตัวปั๊มแนวนอนตัวแรกนะครับ อันนี้ก็คือว่าเราต้องไปแก้ปัญหาในเรื่องของแรงดันน้ำให้มีความเหมาะสมครับ ถ้าขึ้นตัวนี้เครื่องมันจะหยุดเลยนะครับ แล้วก็ หยุดนะครับ แล้วก็น้ำก็จะไม่เดินมาต่อ ทีนี้ให้เราปรับในส่วนของแรงดันเพิ่มครับ โดยการปรับแรงดันในส่วนตัวบอลวาล์วหลังปั๊มนะครับ ตัว V2 เนี่ยนะครับ ให้ลูกค้า หมุนไปที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศานะครับ เพื่อที่จะให้เกิด pressure ย้อนกลับไปข้างหน้าปั๊มนะครับ ทีนี้ตัวแรงดันมันก็จะได้นะครับ ในกรณีที่ปรับไปแล้วแล้วมันยังไม่ได้นะครับอาจจะต้องมาช่วยปรับ ในส่วนของ low pressure ตรงนี้นะครับ ปรับให้แรงดัน low pressure ต่ำลงอีกหน่อยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ไม่อยากให้ปรับเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลโดยตรง ต่อระบบนะครับ ทีนี้ปรับได้ช่วยได้นิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นปุ่ม สวิตช์เปิดนะครับ จะมี 3 อย่างก็คือ Auto Off แล้วก็ Manual นะครับ ส่วนใหญ่ระบบ ตอนทำงานเราจะตั้งไว้ที่ Auto อยู่แล้วครับก็บิดไปที่ Auto ได้เลยนะครับ ถ้า Off ก็คือปิดเครื่องนะครับ ส่วน MAN ก็คือ Manual ก็คือสั่งการทำงานโดยที่ไม่ต้องผ่านระบบตู้ control ครับ ก็คือให้เครื่องทำงานเลยนะครับ อันนี้จะใช้ในกรณีที่จำเป็นจริงๆครับ ถึงจะใช้นะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าระบบแรงดันไม่พอ หรือว่าระบบ High Pressure อยู่แล้วเราไปฝืนใช้มันก็อาจจะเกิดปัญหาผลเสียตามมาได้นะครับ ต่อมาในเรื่องของ ปุ่มแดงก็จะเป็นปุ่ม Reset นะครับ ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาอะไรก็อาจจะมาลองกดปุ่ม Reset ดูนะเพื่อแก้ปัญหาชั่วคราวนะครับ ต่อมาในส่วนของ Manual Flush นะครับ ก็เราอาจจะจำเป็นหรือว่าต้องการที่จะ flushing ที่มันนอกเหนือจากระบบที่เราเซตไว้นะครับ เราก็สามารถ กด flushing ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็หมายความว่าถ้าเกิดยิ่ง flushing บ่อยยิ่งดีนะเราอาจจะกด เหมือนกับว่าถี่กว่าที่เราตั้งไว้ในระบบก็ได้ครับ ถ้าเราอยากจะกดนะครับ ต่อมาในส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นพวกระบบที่เกจวัดนะครับ ทีนี้ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวเกจวัดที่ บอกถึงแรงดันก่อนที่จะเข้าเครื่องนะครับ มันก็จะ จับไปที่ตัวเดียวกับที่ low pressure นะครับ ก็จะ ขึ้นตัว pressure gauge ตัวนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ outlet membrane นะครับ ตัวนี้ก็จะมาจับ ที่เดียวกับตัว high pressure นะครับ ตัวนี้คือหลังจากที่ ตัว ปั๊ม RO นะ จ่ายตัว น้ำเข้ามาที่หลังจากตัว vessel แล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็น ในส่วนของที่น้ำที่ออกมาในระบบน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น วัดตรงนี้เลยนะครับว่าตัวแรงดันที่น้ำทิ้งเรามีแรงดันเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันสูงเนี่ยแสดงว่าไส้กรองตัน หรือว่ามี สารกรองอะไรสักอย่างตันเนี่ยให้เรามาแก้ไขได้ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกนะครับ ต่อมา ในส่วนของตัวเกจวัดทั้ง 2 ตัวเนี่ยในส่วนของตัว ฝั่งซ้ายมือจะเป็น permeate water เนี่ยจะเป็นน้ำดีนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับตัว 6,000 ลิตรต่อวันนะครับ ตัวน้ำดีนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ดูฝั่งลิตรต่อนาที LPM ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็ตอนที่ลูกค้าปรับก็ให้ปรับ ตัวลูกลอยขึ้นมาที่ประมาณ 4 ลิตรต่อนาที โดยการปรับวาล์วน้ำทิ้งนะครับ V3 นะครับ พอเราปรับวาล์วน้ำทิ้งปุ๊บนะครับ ฝั่งตัวน้ำดีนะครับ ก็จะ ลูกลอยก็จะขึ้นนะครับ หรือว่าลงตามที่เราปรับตัวน้ำทิ้งนะครับ ยิ่งปรับน้ำทิ้ง เหลือน้อยวาล์วไอ้ฝั่งน้ำดีก็จะมากตามนะครับ หรือว่าเพิ่มตัวน้ำทิ้งนะครับ ตัวน้ำดีก็จะลดลง แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นให้เราปรับไปที่ลูกลอยประมาณ 4 ลิตรต่อนาทีเป็นหลักนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนน้ำทิ้งเนี่ยเราก็ปล่อยตาม สัดส่วนที่ทางเครื่องได้กำหนดมาเลยนะครับ ปกติก็ให้มันมากกว่า ค่าน้ำดีนิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้ครับ ครับทาง Safety Drink ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามตัวคลิปนะครับ การติดตั้งเครื่องกรองน้ำของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามีปัญหาที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ทางเว็บไซต์ หรือว่าโทรมาตาม รายละเอียดที่แจ้งไว้ในหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ